Hello, student grade 2/1, student grade 2/2. How are you today, students? I am happy. My name is Miss Wantana Wongsachai, or you can call me Teacher Bookbig. What day is it today? Today is Thursday, the 5th of August, 2021. Our students spell Thursday. 1, 2, 3. T H U R S D A Y. Thursday. Students spell August. 1, 2, 3. A U G U S T. August. วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม 2564 นะคะ Today we are going to learn subject math topic โจทย์ปัญหาการลบ part 4 Vocabulary number 1 analyze spell A N A L Y Z E analyze การวิเคราะห์ Number 2 minus spell M I N U S minus แปลว่าการลบ And the last word plan spell P L A N plan แปลว่าการวางแผน Conversation 2 weeks. Topic is my mom is the best. Today นะคะ เด็กๆดูที่ช่องที่ 4 นะคะ นะคะ A เนี่ย conversation กับ B นะคะ ก็คือสนทนากับ B นะคะ A ถาม B ว่า What will you give to your mom นะคะ What แปลว่าอะไรนะคะ Will you นะคะ ก็คือคุณนะคะ Y O U แปลว่าคุณ แปลว่าเธอนะคะ G I V E give แปลว่าให้ to your mom นะคะ M O M mom แปลว่าแม่เนี่ย จึงแปลว่าอะไรคะ คุณจะให้อะไรกับคุณแม่ของคุณนะคะ B ตอบว่า I will give her flowers and cards. I นะคะ แปลว่าฉันนะคะ will แปลว่าจะนะคะ W I L L จะนะคะ จะให้จะทำนะคะ give G I V E give แปลว่าให้นะคะ her แปลว่าให้เธอนะคะ flowers ฉันจะให้อะไรคะ flowers แปลว่าดอกไม้ ฉันจะให้ดอกไม้แก่เธอนะคะ and Cards ก็คืออะไรคะ เป็นการ์ดใบเล็กๆนะคะ ที่จะแนบไปพร้อมกับดอกไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดู vocabulary นะคะใน topic นี้กันนะคะ Number one mom spell M O M mom แปลว่าแม่นะคะ Number two love spell L O V E love แปลว่ารัก Number three beautiful spell B E A U T I F U L beautiful แปลว่าสวยนะคะ Number four best spell B E S T best แปลว่าที่สุดนะคะ Number five give spell G I V E give แปลว่าให้ Number six flowers spell F L O W E R S flowers แปลว่าดอกไม้ And the last word cards แปลว่าอะไรคะ C A R D S card นะคะ แปลว่าการ์ดนั่นเองนะคะ เด็กๆ Open your exercise แบบฝึกหัดนะคะแมทขึ้นมาเลยเล่มสีเขียวชมพูนะคะ แล้ว open your exercise page 73 นะคะ หน้าที่ 73 ค่ะลูกนะ สำหรับ Part 4 ในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานั่นเองนะคะ เด็กๆดูข้อที่ 5 นะคะที่เชอร์บุ๊กปิ๊ก นำโจทย์ในหน้าที่ 73 ในหน้าเมื่อกี้นะคะ ลูกมาแสดงวิธีทำให้เด็กๆนะคะ ได้ดูและทำไปพร้อมๆกันในคลิปนี้นะคะ เนื่องในเมื่อเช้าเนี่ยเราได้ทำการมีกับเด็กๆนะคะ บางส่วนไปแล้วนะคะแล้วก็คือเราทำเสร็จกันในชั่วโมงแล้วนะลูกนะ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ย เรานะคะจะมาทบทวนนะคะ การทำโจทย์ปัญหาอีกหนึ่งรอบ พร้อมกับนักเรียนนะคะที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดเราก็ให้เด็กๆได้ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะ อาคารประถมศึกษาเนี่ยมีโต๊ะอยู่ 843 ตัวนะคะ อาคารมัธยมศึกษามีโต๊ะน้อยกว่าอาคารประถมศึกษา 165 ตัว นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องหาอะไรก่อนคะ เราจะต้องหาก่อนว่าอาคารมัธยมศึกษาเนี่ยมีโต๊ะกี่ตัว เพราะว่าโจทย์เขาให้มาแค่ว่ามีโต๊ะน้อยกว่าอาคารประถมศึกษา 165 เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทราบเราต้องเอามาทำอะไรกันคะ มีน้อยกว่าคำว่าน้อยกว่าตัวนี้คือ keyword ก็คือเอามาลบกันนั่นเองก็คือ 843 ลบกับ165 เด็กๆดูที่ประโยคสัญลักษณ์นะคะ วงเล็บเปิดนะคะ และใส่ 843 ก็คือ อาคารประถมศึกษาเนี่ยมีโต๊ะอยู่843นะคะลบกับอาคารมัธยมศึกษาซึ่งมีโต๊ะน้อยกว่า165แล้วก็วงเล็บปิดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะคือคำตอบก็คือ ในอาคารมัธยมศึกษาเนี่ยนะคะ มีโต๊ะกี่ตัวนะคะ พอรู้แล้วว่ามัธยมศึกษามีโต๊ะกี่ตัวโจทย์กำหนดให้มาอีกว่าโดยในอาคารมัธยมศึกษาเนี่ยแบ่งเป็นโต๊ะที่สภาพดี579ตัวนะคะที่สภาพดีนะคะและที่เหลือเป็นโต๊ะที่ต้องซ่อมแซมนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่ามีโต๊ะที่ต้องซ่อมแซมกี่ตัวนะคะเพราะฉะนั้นในวงเล็บเนี่ยเด็กๆหาคำตอบแล้วก็มันก็จะคือโต๊ะที่อยู่ในอาคารมัธยมศึกษานั่นเองนะคะพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาลบกับโต๊ะที่มันมีสภาพดีก็คือ597นะคะได้เท่าไหร่นั่นคือคำตอบคำตอบก็คือโต๊ะที่ต้องซ่อมแซมนะคะว่ามันมีกี่ตัวนะคะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันนะคะบรรทัดแรกค่ะอาคารประถมศึกษานะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กขอใช้เป็น ปากกาแดงนะคะ เป็นปากกาแดงขีดเส้นให้เราได้ดูกันนะคะบรรทัดแรกเนี่ยอาคารประถมศึกษามีโต๊ะอยู่843ตัวนะคะเด็กๆก็เขียนไปเลยมีโต๊ะอยู่843ตัวนะคะ นะคะก็คือ มี อาคารประถมศึกษาเนี่ยมีโต๊ะอยู่843ตัวนะคะเด็กๆก็เขียนลงไปนะคะบรรทัดแรกนะคะพอบรรทัดที่2ค่ะ อาคารมัธยมศึกษามีโต๊ะน้อยกว่าค่ะเด็กๆดูที่ teacher ปุ๊กปิ๊กได้ขีดเส้นนะคะเราเอาลงมาเขียนข้างล่างนะเราเอาจากโจทย์ลงมาเขียนในวิธีทำนะคะเขียนลงไปนะคะอาคารมัธยมศึกษามีโต๊ะน้อยกว่าอาคารประถมศึกษากี่ตัวคะ165ตัวนะคะเด็กๆก็เขียนลงไปที่วิธีทำนะคะตั้งให้ตรงหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะทีนี้บรรทัดที่3เนี่ย เด็กๆนะคะตรงนี้จะต้องเขียนเองก็คืออาคารมัธยมศึกษามีโต๊ะนะคะเพราะนั้นคือ step แรกคือเราต้องรู้แล้วว่า step 1เนี่ยเราต้องรู้ว่าอาคารมัธยมศึกษามีโต๊ะกี่ตัวก็คือในวงเล็บนี้843ลบกับ165นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ทำการลบลงมานะคะ3ลบ5ไม่ได้3จึงไปยืมหลัก10นะคะซึ่งหลัก10เนี่ยมีอยู่4จะให้ยืมได้แค่ทีละ10ทุกหลักจะสามารถให้เพื่อนยืมได้แค่ทีละ10เท่านั้นเพราะฉะนั้น4ให้3ยืมมา10บวกกับเดิมทีหลักหน่วยมีอยู่30บวก3เป็น13เด็กๆเขียน13นะคะให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมขีดค่านะว่าเราแปลงร่างให้มันแล้วนะคะพอมาที่หลัก10เนี่ยเดิมทีมีอยู่เท่าไหร่ลูกมีอยู่3นะตรงนี้เด็กๆเขียน3ไว้ก่อนนะคะ4เนี่ยถูก ให้ 4 ให้ยืมไป 10 10 มีค่าเท่ากับ 1 เสมอ เพราะฉะนั้น4ลบ1เหลือ 3 เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเลข 1 หน้า 3 เนี่ยมาอย่างไรนะคะเอามาทำการลบก่อนลบทีละหลักนะคะ ทีนี้มาที่หลักหน่วย 13ลบ5เหลือเท่าไหร่คะ เอาเลขที่น้อยที่สุดไว้ในใจก็คือ 5 5 แล้วก็ 6 7 8 9 10 11 12 13 นะคะ 13ลบ5เท่ากับ 8 นะคะ เด็กๆเขียน 8 ลงไปที่หลักหน่วยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูที่หลัก 10 3ลบ6ได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น 3 นะคะ จึงเป็นไง จึง กระจายนะคะ จึง borrow นะคะ เป็น 3 borrow 8 นะคะ ก็คือ 3 เนี่ยจึงไปยืม 8 หลัก 10 ไปยืมหลักร้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้ teacher ปุ๊กปิ๊กบอกเสมอว่าจะให้ยืมได้แค่ทีละ 10 นะคะ พอได้ยืมมา 10 10 บวกเดิมที่มีอยู่ 3 เป็นอะไร 10 บวก 3 เป็น 13 เห็นไหม เด็กๆเขียน 13 ข้างบนเลข 4 นะคะ ก็คือตัวนี้นะ นะคะ ทีนี้ 8 นะคะ ถูกยืมไป 10 10 มีค่าเท่ากับ 1 เสมอ 8 ลบ 1 เหลือ 7 เด็กๆเขียน 7 นะคะ ที่หลักร้อยให้เรียบร้อย ทีนี้มาที่หลัก 10 ค่ะ ต่อกันเลย 13ลบ6เหลือเท่าไหร่คะ เอา 6 ไว้ในใจ 6 แล้วก็ 7 8 9 10 11 12 13 13ลบ6เหลือ 13ลบ6เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 นั่นเองนะคะ เด็กๆเขียน 7 ลงไปที่หลัก 10 นะคะ ทีนี้มาต่อที่หลักร้อยนะคะ 8 เมื่อกี้ถูกยืมไป 1 เหลือ 7 นะคะ เราแปลงร่างให้มันแล้ว ทีนี้ทำการลบลงมาได้เลยนะคะ ก็จะเป็น 8ลบ1เหลือเท่าไหร่คะ x minus 1 is equal to เท่าไหร่ เป็น 7 นะคะ 7 minus 1 is equal to เท่าไหร่คะ 6 นะคะ 7ลบ1เหลือ 6 นะคะ เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยอาคารมัธยมศึกษาเนี่ยจึงมีโต๊ะอยู่ 678 ตัวนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่โต๊ะที่มีสภาพดีเด็กๆดูจากโจทย์นะคะ เอาลงมาเขียนเลยนะคะ เด็กๆเขียนต่อไปเลยนะคะ โต๊ะนะคะที่สภาพดีนะคะ มีจำนวน 597 ตัวนะคะก็เขียนลงมาที่บรรทัดที่ 4 นะคะ เขียนลงมา 597 ตัว ตั้งเลขให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ ทีนี้ ในบรรทัดที่ 5 นะคะ อยากทราบว่าโต๊ะที่ต้องซ่อมแซมเนี่ยมีจำนวนกี่ตัว ก็คือเอา ในอาคารมัธยมศึกษาเนี่ยมีโต๊ะเท่าไหร่ลบกับโต๊ะที่มันสภาพดีใช่ไหมคะ ที่เหลือก็จะเป็นสภาพที่ต้องซ่อมแซมนะคะ เรามาจัดการลบกันนะคะ8ลบ7เหลือเท่าไหร่คะลูก8ลบ7เหลือ1นะคะ7ลบ9ได้ไหมลบไม่ได้นะคะ เด็กๆจึงหลัก10จึงไปยืมหลักร้อยนะคะเนี่ยก็จะกลายเป็น7นะคะ ไปยืม6จึงสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า 7 borrow 6นะคะ7เนี่ยไปยืม6นะคะทีนี้7เนี่ยไปยืม6ใช่ไหมคะหลักร้อยเนี่ยให้ยืมได้แค่ทีละ10ทุกหลักสามารถให้ยืมได้แค่ทีละ10 10บวกเดิมทีมีอยู่7เป็น17เด็กๆเขียน17ให้เรียบร้อยค่ะอย่าลืมขีดค่านะคะพอขีดค่าเครื่องหมาย ขีดค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูที่หลักร้อยนะคะเดิมทีมีอยู่6ถูกยืมไป10 10มีค่าเท่ากับ1นะคะ6ลบ1เหลือ5นะคะเด็กๆแปลงร่างให้เขาก่อนถึงไปทำการลบนะแปลงร่างให้เรียบร้อยนะคะ เน็กค่ะ17ลบ9เหลือเท่าไหร่คะ70 minus 9 is equal to 8นะคะก็คือ17ลบ9เท่ากับ8เอา9ไว้ในใจ9แล้วก็10 11 12 13 14 15 16 17นะคะ เป็นเท่าไหร่เป็น8 17ลบ9เท่ากับ8นั่นเองนะคะเด็กๆเขียน8ให้ตรงกับหลัก10นะคะเห็นไหมนี่เป็นหลักหน่วยนี่เป็นหลัก10นะคะทีนี้มาที่หลักร้อย5ลบ5เหลือ0 0ไม่มีค่าไม่ต้องเขียนนะคะเพราะฉะนั้นโต๊ะที่ต้องซ่อมแซมมีจำนวนกี่ตัวคะ81ตัวนะคะแล้วก็เขียนข้างล่างตอบตอบโต๊ะที่ต้องซ่อมแซมมีจำนวน81ตัวนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ81เมื่อกี้คือคำตอบน้อยกว่า843ก็คืออะไรคะจำนวนโต๊ะที่มีอยู่เดิมทีใช่ไหมคะดังนั้น81จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะเด็กๆทำตามที่เชอร์บุ๊กปิ๊กลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่6พร้อมกันในหน้าที่73เนาะต่อกันเลยนะคะพลอยเนี่ยเตรียมเงินไว้เท่าไหร่คะลูก teacher ปุ๊กปิ๊กขอใช้เป็น ปากกาสีเหลืองนะคะพลอยเตรียมเงินไว้ 1,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเงินอยู่แล้วนะคะมีเงินอยู่แล้ว 1,000 บาทซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใส645 บาทนะคะและซื้อส่วนผสมทำน้ำแข็งใสอีก183 บาทนะคะพลอยจะเหลือเงินกี่บาทนะคะประโยคสัญลักษณ์เนี่ยก็คืออะไรคะเขียนได้ดังนี้ก็คือเป็น 1,000 เนี่ยก็คือจำนวนเงินที่มีอยู่นะคะลบกับ645ก็คือไปซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสก่อนใช่ไหมคะเราต้องทราบก่อนว่าพอไปซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสเนี่ยแล้วเราจะเหลือเงินในกระเป๋ากี่บาทนะคะพอเรารู้แล้วว่าเราเหลือเงินในกระเป๋ากี่บาทเราก็ ไปซื้อส่วนผสมทำน้ำแข็งใสก็คืออะไรคะลูกไปซื้อเฉาก๊วยซื้อลูกจากซื้อขนมปังนะคะซื้อ ส่วนผสมก็คือเป็นน้ำแดงน้ำเขียวนะคะซื้อนมแบบนี้นะลูกเนาะได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นก็คือเงินที่พลอยเหลือเงินกี่บาทสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะวิธีทำก็คือพลอยเนี่ยเตรียมเงินไว้นะคะเด็กๆดูตามที่ teacher ปุ๊กปิ๊กได้ขีดนะคะเราให้เด็กๆได้ขีดตามนะคะพลอยเตรียมเงินไว้ 1,000 บาทค่ะเด็กๆเขียนตามนะคะที่ teacher ได้ขีดอยู่ก็คือตามวิธีทำนะคะพลอยซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสนะคะเขียนอีกบรรทัดนะคะซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใส 645 บาทนะคะตั้งให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะทีนี้บรรทัดที่3เนี่ยตรงนี้เราต้องเขียนเองก็คือพลอยเหลือเงินหลังจากซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสกี่บาทนะคะดูก่อนนะ ตรงนี้นะคะเด็กๆเขียนตามที่ teacher ได้ขีดนะคะพลอยเหลือเงินหลังจากซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสกี่บาทนะคะก็คือเราทำการลบลงมา 1,000 ลบ 645 เริ่มลบจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะที่จะเริ่มลบไป ทีนี้มาดูที่หลักหน่วยค่ะ0ลบ5ไม่ได้0จึงไปยืม0 0ให้ยืมไม่ได้อีกไปยืม0ข้างหน้าอีกก็ยืมไม่ได้เพราะว่ามีค่าเท่ากับ0ทีนี้จึงไปยืมหลักพันนะคะเพราะว่าหลักพันนะคะคือ1ทีนี้เด็กๆตั้งใจนะคะตรงนี้ยังมีเด็กบางคนที่ยังสับสนอยู่เนาะนะคะเด็กๆตั้งใจนะคะตรงนี้นะคะ1ให้หลักร้อยยืมมาให้ยืมได้แค่ทีละ10นั่นเองเพราะฉะนั้นให้ยืมมา10 10บวก0เดิมทีมีอยู่0 10บวก0จึงเป็น10นะคะเด็กๆดูตามที่ teacher เขียนก่อนนะตรงนี้นะคะหลักร้อยเนี่ยมีค่าเท่ากับ10อยู่นะลูกตอนนี้มีค่าเท่ากับ10นะคะทีนี้ขีดค่าเลข1ค่ะ10มีค่าเท่ากับ1เสมอ1ถูกยืมไป1เหลือ0นะคะอ่ะหลักร้อยมีอยู่10แล้วนะคะลูกแล้วหลักหน่วยก็มายืมไปอีกถูกไหมคะหลักหน่วยยืมไปอีก หลักหน่วยยืมไปอีกให้ยืมได้แค่ทีละ10ใช่ไหมคะลูก10นะคะทีนี้ก็ให้ยืมมา10นะคะตรงนี้ก็จะเป็น10นะเด็กๆดูตามนะลูกนะ พอให้ยืมมา10ตรงนี้เป็น10แล้วตรงนี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้10มีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้น หลักร้อยเนี่ยมีอยู่10ถูกยืมไป1จึงเหลือ9นะคะเดี๋ยว teacher ปุ๊กปิ๊กใช้ยางลบก่อนตรงนี้ได้เขียนให้เด็กๆได้ดูกันนะคะตรงนี้ก็เป็นเหลือ9ถูกไหมคะเพราะว่ามีอยู่10ถูกลบไป1จึงเหลือ9มาดูที่หลัก10ค่ะมีอยู่10แล้วนะคะทีนี้หลัก10จะต้องแบ่งให้หลักหน่วยหลักหน่วยมาขอยืมค่ะลูก ให้ยืมได้แค่ทีละ10ใช่ไหมคะให้ยืมมา10นะคะตัวนี้หลักหน่วยก็จะเขียนเป็น10บวกเดิมทีมี0เท่ากับ10บวก0เท่ากับ10นะคะทีนี้มาดูที่ หลัก10เมื่อกี้ที่ถูกยืมไปเขามีอยู่10ถูกยืมไป10 10มีค่าเท่ากับ1เสมอเพราะฉะนั้น10ลบ1เหลือ9นะคะเด็กๆก็เปลี่ยนลายเขาเป็น9อันนี้คือที่มาทำไม teacher ปุ๊กปิ๊กได้9ได้9ได้9มาจากไหนเนาะอันนี้คือที่มานะคะเน็กค่ะนะคะเด็กๆก็ทำการลบนะคะเมื่อเราแปลงร่างให้เขาแล้วนะคะก็ทำการลบเขาได้เลยนะคะ มาทำการลบกันค่ะ10ลบ5เหลือ5นะคะ9ลบ4เหลือ5 9ลบ6เหลือ3นะคะ0ที่อยู่หลักพันนะคะ มีค่าเป็น0ข้างหน้าดึงลงมาจึงมีค่าเท่ากับ0ไม่ต้องเขียนเนาะทีนี้ค่ะ next ก็คืออะไรคะเขาทราบแล้วว่าตอนนี้เงินในกระเป๋าพลอยเนี่ย ซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสไป645บาทเหลือเงินอยู่ในกระเป๋าตอนนี้355บาทนะคะทีนี้พลอยรู้แล้วว่าเหลือเงินอยู่355บาทพลอยจึงไปเดินตลาดต่อไปอีกแล้วไปอะไรคะ พลอยซื้อส่วนผสมนะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กขอใช้เป็นหมึกสีเหลืองเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้จึงกลายเป็นพลอยเนี่ยซื้อส่วนผสมทำน้ำแข็งใสอีก 183 บาทนะคะ เด็กๆเขียนไปตรงนี้นะคะ ซื้อส่วนผสมในการทำน้ำแข็งใส 183 บาท ทีนี้ทำการ ขีดเส้นใต้ข้างใต้เครื่องหมายให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือข้างล่าง 183 นะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ทีนี้บรรทัด ที่ 5 นะคะ เด็กๆจึงเขียนเข้าไปว่าพลอยจะเหลือเงินกี่บาทนะคะ เด็กๆเขียนลงไปแล้วก็ทำการลบค่ะ5ลบ3เหลือ2 5ลบ8ได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะ 5 จึงไปยืมหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้น 3 ให้ยืมได้แค่ทีละ 10 ใช่ไหมคะ ทุกหลักจะให้เขายืมได้แค่ทีละ 10 นะคะ จึงกลายเป็น 5 borrow 3 นะคะ5ไปยืม 3 นะคะ ทีนี้ 3 ให้ยืมได้แค่ทีละ 10 นะคะ 10 ให้ยืมมาบวกเดิมทีมีอยู่ 5 จึงกลายเป็น 15 นะคะ แล้วเมื่อกี้หลักร้อย 3 ถูกยืมไป 10 10 มีค่าเท่ากับ 1 เสมอนะคะ3ลบ1เหลือ 2มาต่อกันเลยพอเราแปลงร่างให้เขาเสร็จนะคะ15ลบ8เหลือเท่าไหร่คะลูกเอา 8 ไว้ในใจไปแล้วก็ 9 10 11 12 13 14 15 นะคะ เพราะฉะนั้น 15ลบ8เหลือ 7 นั่นเอง เด็กๆใส่ 7 ลงไปที่หลัก 10 นะคะ เราก็มาดูที่หลักร้อย2ลบ1เหลือ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไงคะลูกพลอยจะเหลือเงิน 171 บาทนะ จากเดิมที่เขามีเงินในกระเป๋าเนี่ยแบงค์สีเทาๆก็คือแบงค์พันนั่นเองนะคะแต่ทีนี้ตอบตอบนะคะ answer นะคะก็คือคำตอบพลอยจะเหลือเงิน 172 บาทนะคะ ก็คือ 172 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ 172 คือคำตอบเมื่อกี้ใช่ไหมคะ น้อยกว่า 1,000 1,000 คืออะไรคะ 1,000 คือเงินแบงค์สีเทาที่เราพกไปตลาดตั้งแต่ตอนแรกเรามีเงินอยู่1,000นะคะ ดังนั้น 172 เนี่ยจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ สำหรับ homework for today นะคะ Teacher ปุ๊กปิ๊กเนี่ย ให้เด็กๆนะคะท่องสูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 5 นะคะ แล้วก็ take video and send to line homeroom teacher นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีการ test นะคะใน Google Form กันนะคะ Teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะได้ส่งลิงก์ให้parent เรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะ ใส่ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ใส่ห้องให้เรียบร้อยเนาะอยู่ห้อง1นะคะ ติ๊กตรงห้อง 1 อยู่ห้อง 2 ติ๊กตรงห้อง 2 นะคะ และทำแบบฝึกหัด 10 ข้อนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำเนาะเป็นคะแนนเก็บของเด็กๆนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ